นี่ไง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 แม่งจะเล่น step นี้กับกูแม่งเอ้ยนั่นแม่งกูว่าแล้วมันต้องร้องกูโอ้โหแม่งเอ้ยคนดูมันร้องพี่อะครับแม่งไอ้ขี้ นี่ไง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 จะเปิดเผ่าไงไอ้สัตว์แม่ง โอเคครับผมก็ต้องขอ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ TheNineZ อีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาล่าค่าหัวกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาใช้หมัดมนุษย์เงือกนะครับทุกคนเพราะว่าปกตินะครับผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หมัดมนุษย์เงือกเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมัดมนุษย์เงือก V2 นะครับทุกคนซึ่งพี่นะครับก็จะเอามาเล่นกับ Spiky Trident นะครับทุกคนมันจะได้แบบเล่นง่ายๆหน่อยนะครับคนดูแม่งซึ่งตอนนี้นะครับคลิปเนี่ยมันก็อาจจะ lag ๆหน่อยนะครับคนดูเพราะว่า Roblox Unlock APS เนี่ยคือมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือกูเนี่ยไม่กล้าใช้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนเอาง่ายๆเลยนะซึ่งพี่นะครับก็จะมาล่าค่าหัวโดยใช้ Spiky Trident แล้วก็ Sharkman Karate นะครับหรือว่าหมัดมนุษย์เงือก V2 นั่นแหละนะครับทุกคนเอาง่ายๆเลยนะซึ่งผลที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นผล Dark นะครับทุกคน ซึ่งกูใช้ผล Dark นั่นแหละเอาง่ายๆเลยเพราะว่าแบบผลสายฟ้ามันก็แบบยังไงวะผลสายฟ้าผมใช้ไม่ค่อยบ่อยนะครับเอาง่ายๆเลยนะก็คือผลสายฟ้าเนี่ยกูใช้ไม่ค่อยบ่อยถูกปะซึ่งพี่นะครับก็จะใช้เป็นผล Dark แทนนะครับแล้วก็มาคู่กับ Sharkman Karate นะครับคนดูแล้วก็ Spiky Trident นั่นเองนะครับทุกคนเอาง่ายๆเลยนะโอเคครับคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปล่าค่าหัวแล้วนะครับคนดูแต่ก่อนจะไปดูนะครับกูขอแค่คนละ1ไลค์แค่นี้คือมึงทำไม่ได้กันหรอแค่กดไลค์ครับคนดูแค่คนละ1ไลค์นะครับโอเคครับคนดูกดกันแล้วใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเว้ยไปโอเคครับคนดูพี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับแล้วเหมือนเซิร์ฟนี้โอ้โหแม่งเสียงโคตรดังไอ้สัตว์ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับพี่เจอคนฝั่งมาลินค่าหัว 11M นะครับคนดูอันนี้ใครวะเนี่ยแม่งพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับอันนี้เขามาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันฝั่งมาลินกันนี่หว่าเฮ้ยมันจ้องจะเล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยชิบหายละชิบหายละมันจ้องจะเล่นกูครับคนดูกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจ้องจะเล่นกูกันนะครับคนดูแม่งมันจ้องจะลุมกูเอาง่ายๆเลยนะครับมาไอ้นี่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  โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกดผิดไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ โอ้โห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 พ่อมึงพ่อมึง นี่ไงอุ้ยนี่ดึงมาอยู่ดึงมาอยู่ได้อยู่นะคนดู นี่ไงนี่ไง นี่ไง เนี่ยโอ้โหแม่งเปิดเห็นหลบเป็นได้ด้วยนะครับคนดูไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยมันเปิดเผาอ่ะคนดูมาเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ไก่ นี่ไงกูก็เปิดบ้างมา นี่ไงนี่ไงตายไหมเรียบร้อยครับตายไปเป็นที่เรียบร้อย 11M นะครับคนดูแม่งไอ้เหี้ยกว่าจะตายครับคนดูใช่ป่าวะใช่ 11M ป่าวะเมื่อกี้ใช่ป่าวะน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะ 4M ไม่รู้ดิกูไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้แล้วอันนี้เขามาทำอะไรครับเนี่ยโอ้เขาน่าจะมา PVP กันครับคนดูอันนี้กูเจอใครแล้วเนี่ยเอาแล้วมันหนีกูแล้วโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับแล้วเหมือนตอนนี้พี่เจอใครวะเนี่ยเมื่อคือไอ้เมื่อกี้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเมื่อกี้มันเหมือนจะมาด้วยกันนะคนดูพี่เลยไม่กล้านะโอ้ยเฮียแม่งมามึงมากูโดนเปิดเลยไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยกดผิดแม่งไอ้เหี้ยกูกดผิดเลยครับคนดูโอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เวนโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ยเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย มึงจะรัดกูเหรอ มึงจะรัดกูเหรอโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ใช้เผ่าปลาเหมือนกูอีกก็น่าจะสู้ยากหน่อยนะครับคนดูถ้าใช้เผ่าปลาเหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไงอุ้ยไม่โดนแม่งวืดไอ้เหี้ยมันเปิดว่ะมันเปิดเหมือนกูเลย นี่ไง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 จะเปิดเผ่าไงไอ้สัตว์แม่งเฮ้ยไอ้นี่จะตายว่ะคนดูไอ้นี่จะตายกูขอลาละกันกูขอลาละกันเพื่อน ไม่อย่าลาดกูเอ้ยนี่ไงกูลาดมันมาได้แล้วแม่งโอ้โหเอ้ยไอ้นี่นี่ว่ะน่าจะ 16M นะครับคนดูใช่ป่าวะอ๋อ 24M แม่งกูคิดว่าใครโอ้โหโอ้ยแล้วกูโดนเปิดเลยไอ้สัตว์กูโดนเปิดเลย
เทดดี้แมนช็อปร้านขายไก่ตันสุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นเพียง1บาทเท่านั้นไก่ตันหงหมัดสุ่มผลตื่นราคาเพียง20บาทเท่านั้นแล้วก็ไก่ตันเผ่า V4 tier 10แล้วก็ไก่ตันดาบคู่โอเด้งราคาเพียง50บาทเท่านั้นและยังมีรหัสโลกุลขายและยังมี map อนิเมะ adventure ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ
เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยกูโดนลุมไอ้ไก่เอ้ย นี่ไงไอ้ไก่มึงจะลุมกูใช่ไหม โอ้โหแม่งยังดูดไม่โดนอีก นี่ไงมึงจะลุมกูนี่ไงไอ้สัตว์แม่งมันจะลุมพี่อะครับคนดูพี่เราไม่เข้าใจจริงๆมันจะลุมกูกันทำไมแม่ง นี่ไง นี่ไงนี่ไงแม่งจะลุมกูกันไอ้ไก่คือมันเป็นแผนนะครับคนดูเซิร์ฟนี้นี่แบบโคตรนัวครับคนดูเอาง่ายๆเลยนะแม่งคือเมื่อกี้แบบกูโดนลุมอะครับคือกูโดนลุมแบบโอ้โหเหี้ยโอเคครับคนดูงั้นพี่ขออนุญาตย้ายเซิร์ฟแล้วกันนะครับโอเคครับคนดูพี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเฮ้ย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 แล้วเหมือนมันจะเปิดกูเลยว่ะ ไอ้นี่มันจะเปิดกูเลยว่ะแม่งกูเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาแท้ๆกูเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาแท้ๆกูเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาแท้ๆไอ้ไก่อุ้ยไอ้เหี้ยมันเปิด gate เลยว่ะคนดูโอ้โหชิบหายแล้วกูแม่งอันนี้มันค่าหัวอะไรเนี่ย 5M โอ้โหโอ้โหพ่อมึงพ่อมึง ไอ้เหี้ยกูจะตายแม่งแล้วประเด็นกูจะตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไง นี่ไงเอ้ยนี่กู gate ได้ละกูขอ gate ด้วยละกันแม่งมึงจะเล่น step นี้กับกูเหรอไอ้ไก่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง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 แม่งจะเล่น step นี้กับกูแม่งเอ้ยนี่ไงค่าหัวลดไปเลยไอ้สัตว์จาก 5M โดนไปดิไอ้ไก่นั่นแม่งกูว่าแล้วมันต้องร้องกูโอ้โหแม่งเอ้ยคนดูมันร้องพี่อะครับแม่งไอ้เหี้ยโลฟิต user คุยโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยละกันนะครับคนดูเพราะก็คือคลิปนี้กูอัดโคตรนานเลยนะครับเอาง่ายๆเลยนะแล้วช่วงนี้นะครับอากาศนี่โคตรจะร้อนเลยนะครับคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยละกันนะครับคนดูแม่งสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วนะคนดูบ๊ายบาย